ชายคนนั้นไม่มีความลังเลเลย เขาตัดเขาวัวที่สวยงามนี้ออกเป็นสองส่วนจากตรงกลาง จากนั้นนำสองส่วนที่ตัดแล้วไปปรับแต่งเล็กน้อยแล้วใส่เตาอบเพื่อให้ร้อน เขาวัวที่อ่อนตัวหลังจากการให้ความร้อนไม่ได้หยุดพักเลย ถูกนำไปใส่ในแม่พิมพ์เพื่อกดให้เป็นรูปทรงทันที ชายคนนั้นสามารถใช้มันเป็นวัสดุในการสร้างสิ่งของที่แข็งแกร่ง และสิ่งของนี้มักปรากฏในละครย้อนยุค เมื่อเห็นตอนสุดท้ายก็ทำให้คนทึ่งมาก หลังจากขึ้นรูปเสร็จแล้วก็ขัดแต่งชั้นนอกของเขาวัวอย่างละเอียด ทำให้ความหนาสม่ำเสมอ ตัดส่วนที่เกินออกเพื่อให้ได้ความยาวที่ต้องการ หลังจากที่ชายคนนั้นเลื่อยไม้ให้เป็นแผ่นบางๆ วัสดุทั้งหมดก็พร้อมแล้ว และเทคนิคที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น ต่อมาชายคนนั้นนำปลายทั้งสองของแผ่นไม้ ไปวางบนไอน้ำเพื่อให้ไม้ได้รับความร้อนและอ่อนตัวเต็มที่ ดัดให้โค้งงอ ใช้เครื่องมือกดให้เป็นรูปทรง สุดท้ายทำให้ทั้งสองด้านเป็นโครงสร้างรูปทรงนี้ เมื่อได้โครงสร้างนี้แล้วผู้ชายทากาวพิเศษบนเขาและตัวเขา เพื่อให้เขาติดกับด้านหนึ่งของไม้ ตำแหน่งที่โค้งงอใช้เชือกพันให้แน่น เพื่อให้เขาและไม้ติดกัน เพื่อให้ติดกันแน่นหนาและมั่นคง โดยไม่มีช่องว่าง หลังจากใช้ไดร์เป่าลมร้อนแล้ว ต้องใส่ลิ่มไม้ในเชือกเพื่อรัดให้แน่นขึ้น เห็นถึงตรงนี้ทุกคนเดาได้ไหมว่าผู้ชายกำลังทำอะไร เมื่ออีกด้านหนึ่งติดด้วยวิธีเดียวกันเสร็จ และรอให้แข็งตัวก่อนถอดเชือกออก วาดเส้นโครงร่างที่ด้านข้างของแผ่นไม้ ใช้เส้นนั้นตัดส่วนเกินออก โครงสร้างรูปทรงนี้เสร็จสมบูรณ์ด้วยการรวมไม้และเขาเข้าด้วยกัน แต่นี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกของการรวมวัสดุคอมโพสิตทั้งหมด เพื่อให้มีความเหนียวและเพิ่มความแข็งแรง ด้านล่างยังมีวัสดุสำคัญอีกชั้นหนึ่งรอเขาอยู่ นั่นก็คือเส้นเอ็นวัวแห้งมัดนี้ ผู้ชายใช้ค้อนทุบเอ็นวัวอย่างแรงเพื่อกระจายเส้นใยที่แห้งและแข็ง เพื่อให้ง่ายต่อการฉีกเป็นเส้นใยเหมือนเส้นปลาหมึก จากนั้นรวบรวมและจัดเรียงเป็นมัดๆ และแช่ในน้ำสะอาดจนเส้นใยนุ่มเต็มที่ ก็สามารถวางบนแผ่นไม้ได้ ทำการจัดเรียงและปรับแต่งอีกครั้งพร้อมทากาวชั้นหนึ่ง เพื่อสร้างแผ่นเส้นใยเรียบสำหรับติดบนแถบไม้ เนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ต้องดูพร้อมกับแฟนสาว พี่น้องที่ไม่มีแฟนก็ไม่ต้องรีบร้อน ลองใช้แอปดูสิ เมื่อออนไลน์ก็สามารถจับคู่กับคนที่มีคุณภาพตามความชอบของคุณได้ พบคนในฝันได้อย่างง่ายดาย ถ้าถูกใจก็ปัดขวา รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปหาเนื้อคู่ของคุณที่กันเถอะ หลังจากที่ช่างฝีมือได้จัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น วัสดุของสิ่งนี้ก็ได้ขึ้นรูปแล้ว จากนั้นสามารถเปิดร่องที่ปลายทั้งสองด้านได้ ส่วนที่เกินจะถูกตัดออก หลังจากที่ขัดรอยตัดให้เรียบเนียน
磨使其光滑圆润后，
ผู้ชายทากาวลงบนมัน เพื่อพันเชือกป่านให้แน่นในตำแหน่งที่มีกาว บริเวณที่พันเชือกมีทั้งหมดสี่ส่วน เห็นถึงตรงนี้ทุกคนคงเดาได้แล้วว่าผู้ชายกำลังทำอะไร ใช่แล้วนี่คือคันธนู แต่ธนูนี้เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสิ่งทั้งหมด ผูกและยึดไม้โค้งสองชิ้นบนตัวธนูเป็นแม่พิมพ์ ใช้แรงดึงเพื่อให้ตัวธนูโค้งกลับเป็นรูปทรง ผ่านการทดสอบแรงดึงถึง 180 ปอนด์คันธนูยังคงยืดหยุ่นดีไม่มีการบิดเบือน จากนั้นห่อหุ้มด้วยเปลือกไม้เบิร์ชอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันและทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น คันธนูนี้จึงได้รูปทรงแล้ววางไว้รอใช้งาน ต่อไปผู้ชายก็สามารถเตรียมทำอีกครึ่งหนึ่งของสิ่งนี้ วัสดุที่ใช้ทำคือไม้ชิ้นใหญ่ จากรูปร่างที่ตัดออกมาดูเหมือนว่าครึ่งนี้จะใหญ่กว่า ด้วยฝีมือที่ยอดเยี่ยมของผู้ชาย อีกครึ่งหนึ่งก็ได้รูปทรงอย่างรวดเร็ว หลังจากขัดเงาทาสีและทำชิ้นส่วนเล็กๆเสร็จแล้ว ก็สามารถเตรียมติดตั้งเพื่อประกอบเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ก่อนติดตั้งยังขาดชิ้นส่วนสำคัญ นั่นคือสายธนูที่ทำจากเชือกป่านหลายเส้นพันกันแน่น เมื่อพันเสร็จทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการติดตั้งครั้งสุดท้าย มาถึงตรงนี้ทุกคนคงเห็นแล้วว่าผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วนี่คือคันธนูคอมพาว หลังจากการประกอบที่ซับซ้อน เมื่อประกอบเสร็จจะพบว่าตัวธนูแข็งแรงมาก ต้องใช้เครื่องมือช่วยในการใส่ลูกธนู หลังจากทดสอบพบว่าความเร็วลูกธนูสูงถึง 378 เมตรต่อวินาที ต้องยอมรับฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของช่าง สำหรับฝีมือแบบนี้คุณจะให้คะแนนเขาเท่าไหร่